สวยเท่พรีเมียม สปอร์ตมาก ๆ ค่ะ มาอีกครั้งค่ะ คันนี้นะคะมาทีไรขายหมดทุกทีค่ะกับ BMW สามสามศูนย์ e M Sport Package นะคะ รุ่นนี้นะคะมือเดียวป้ายแดงเลยออกห้างนะคะ มี สองจุดเก้า ล้านบวก ๆ แน่นอนค่ะ เรานะคะมีให้นะคะทั้ง BSI Plus นะคะและ warranty ของ BMW ถึง หก ปีเต็ม ใช้ยาวๆได้ถึงปี สองพันยี่สิบหก เลยนะคะ เขาเป็นชุดแต่งนะคะจาก M Performance รอบคันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้ากันชนหลังค่ะ และสเกิร์ตนะคะแบบคาร์บอนรอบคันเลย สวยเท่พรีเมียม สปอร์ตมาก ๆ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะวิ่งไฟฟ้าได้เพียวๆ ถึง หกสิบ กิโลเมตรเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะกับคันนี้ค่ะ รุ่นนี้เขาการันตีในเรื่องของช่วงล่างแน่นขับสนุกขี่สบายแน่นอนนะคะ มาดูกันค่ะ รอบคันของเขากระจังหน้าค่ะ ที่มาพร้อมกับชุดแต่ง M Performance นะคะ สวยมากค่ะ ดูพรีเมียม ดูสปอร์ตมากเลยนะคะ ส่วนตัวก็ชอบเลยดูเป็นแบบว่า smart sport เท่มากนะคะ และถัดมายังมีตรงหูกระจก ซึ่งบอกเลยนะคะว่าเท่สุดๆไปเลยนะคะ เพิ่มความสปอร์ตไปอีกหนึ่งขั้น ต่อมานะคะทุกท่านคะจะเป็นสเกิร์ตนะคะรอบคันเลยค่ะ เพิ่มความเท่ความสปอร์ตได้อย่างลงตัวเลยค่ะ ยังมีกันชนหลังค่ะ มีมาให้แล้วโดยที่ลูกค้าทุกท่านนะคะ ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลยค่ะ ซื้อทีเดียวจบครบได้ทั้งความเท่สปอร์ต smart ในคันเดียวเลยค่ะกับออปชันเพิ่มเติมสามารถคลิกเซ็นเซอร์ได้โดยที่เราไม่ต้องใช้มือไปเปิดเลยนะคะ ภายในกว้างขวางสามารถนะคะพับเบาะตอนหลังไปได้อีกใส่ของได้เยอะทีเดียวเลยค่ะ และยังสามารถกดปุ่มนี้ปิดได้เลยทันทีค่ะ หรือว่าจะใช้คลิกเซนเซอร์ในการปิดก็ได้ค่ะ เราไปดูด้านในกันเลยค่ะ จะสวยงามขนาดไหน มาถึงภายในกันบ้างนะคะสำหรับภายในกลิ่นใหม่มากค่ะ เจ้าของเก่าคือดูแลมาดีมากนะคะสำหรับด้านในนะคะเขามาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction ตอบโจทย์อย่างแน่นอน เขายังมีเป็นตัว Wireless Charging สามารถชาร์จได้อย่างสะดวกสบายเลย รวมถึงนี่เลยนะคะเป็นไฟ Ambient Light นะคะไฟ Ambient Light ก็คือสวยมากจริง ๆนะคะ สีของเบาะของเขานะคะชอบมากเพราะว่าไม่ต้องดูแลรักษามาพร้อมกับสีมอคค่าแบบนี้เลยรวมถึงนะคะในตัวของลำโพงฟังเพลงสนุกแน่นอนนะคะเขามาพร้อมกับลำโพง Harman Kardon นั่นเองนะคะฟังเพลงเพราะแน่นอน รวมถึงตัวนี้นะคะด้านบนค่ะเขายังเป็นซันรูฟด้วยนะคะทำให้เราเนี่ยนั่งอยู่ในรถนะคะแล้วรู้สึกได้ความถึงปลอดโปร่งโล่งสบายเลยนะคะด้วยค่ะพอมีซันรูฟแล้วนั่งรถไปต่างจังหวัดเนี่ยก็สามารถรับลมชมวิวได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรามานั่งด้านหลังแล้วนะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่ากว้างมากนะคะสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนก็คือนั่งได้สบายเลยนะคะหัวไม่ติดนั่งสบายมากจริงๆค่ะเขายังมีแอร์ตอนหลังนะคะไม่ร้อนแน่นอนนะคะค่ะยังมีเป็นรูชาร์จสำหรับนะคนที่อยากชาร์จแบตด้านหลังสะดวกสบายมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับความสปอร์ตความสบายคันนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคันนี้ชอบกันไหมคะ กับรุ่นนี้นะคะ บี เอ็ม สามสามศูนย์ อี เอ็ม Sport Package บอกเลยว่าชุดแต่งจัดให้รอบคันจาก M Performance นะคะ รวมถึงไมล์วิ่งเพียงแค่ สองหมื่น โลวิ่งน้อยมาก ออปชั่นครบจัดหนักจัดเต็มเลย ไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา kick sensor ได้ด้วยซึ่งตอบโจทย์มาก ๆ รวมถึงวิ่งไฟฟ้าเพียว ๆ ได้ถึง หกสิบ กิโลเมตรเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะมี BSI Plus บวก Warranty จากศูนย์ BMW ถึง หก ปีเต็มเลยค่ะ ใช้ยาวๆได้ถึงปี สองพันยี่สิบหก เลยนะคะ เรานะคะยังตรวจเช็คให้ถึง สามร้อยสี่สิบสี่ จุดอีกด้วยนะคะ เรายังมี สาม บริษัทนะคะการันตีให้ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ Full Inspection ค่ะ Inspection by One Two Car นะคะ แล้วก็ Apple Auto Auction ค่ะ หากใครที่รับชมอยู่นะคะ แล้วถูกใจสนใจมองหาอยู่ค่ะ แวะมาได้เลยนะคะที่ LK Auto Trade Premium Used Car ค่ะ แน่นอนว่าถ้ามาดูด้วยตาตัวเองเนี่ยจะชอบอย่างแน่นอนค่ะ เรียนเชิญมาเลยนะคะ